Hello everyone. Good morning students. สวัสดีนักเรียนทุกๆคนค่ะ Good morning.
Good morning, teacher.
โอ้ยตื่นกันหรือยังนะ ทำไมเสียงแต่ละคนเหมือนกำลังเพิ่งตื่นเลย Good morning student.
Good morning, teacher.
เอ อ ให้มันได้แบบนี้หน่อย เออ กระตือรือร้นหน่อยนะคะ Good morning. How are you today?
I'm fine, thank you, and you?
I'm fine, thank you. Everyone, what day is today? เห็นไหมเอามาใช้ เจ็ด วันได้ด้วย
Today is Monday.
อ่า Today is Monday. มีนักเรียนลืมปิดไมค์หรือเปล่าคะ อ่า คล้ายๆกับเสียงลมเข้ามานะคะ Today is Monday. Everyone spell Monday. M
M O M O N
O N D A Y Monday วันจันทร์โอเค What is this month?
D A Y Y Monday วัน จันทร์
เดือนนี้คือเดือนอะไรนะ จากฟังเพลงไปแล้ว
เดือนนี้
July
คือเดือน
July.
กรกฎาคม
Very good.
July.
This month is July. คำว่า July คือเดือนกรกฎาคมนะคะ July แปลว่าเดือนกรกฎาคม Next month คำว่า next month ก็คือเดือนหน้าจะเป็นเดือนอะไรนั้น นักเรียนก็น่าจะรู้แล้ว เพราะว่าเชอร์จ๋าเนี่ยได้ให้นักเรียนได้ร้องเพลง ได้ฟังเพลง ได้มีการนะคะ ให้ไปเขียนคำอ่านทั้ง สิบสอง เดือนกันเรียบร้อยแล้ว แต่ในวันนี้นะคะ หลังจากที่เชอร์จ๋าเนี่ยได้ให้นักเรียนนะคะได้มีการร้องวันทั้ง เจ็ด วัน seven day in a week ก็คือ เจ็ด วันใน หนึ่ง สัปดาห์กับ twelve months of the year กับ สิบสอง เดือนกันไปแล้ว ทีนี้เราจะนะคะมาฟังการอ่านอีกหนึ่งรอบ อะไรนะ ปฏิทินเราถ้าเป็นเดือนนี้จะมีทั้งหมดกี่วันนะ How many days?
สามเอ็ด
สามสิบเอ็ด ภาษาอังกฤษคือคำว่า thirty อะไร สามสิบเอ็ด
Thirty-one.
thirty one
Thirty-one.
แต่ถ้าเป็นวันนี้คือวันที่ สิบเก้า วันนี้วันที่ สิบเก้า เราใช้นายอะไรนะ สิบเก้า
Nineteen. Nineteen.
nineteen is the nineteen นะคะ It's July nineteen อ่ะโอเคนะ ทีนี้ชาจ๋าจะทบทวนนักเรียนในการอ่านวันที่ first second and third again ชาจ๋าจะให้นักเรียนได้ฟังนะคะหนึ่งถึงสามสิบเอ็ด กันหนึ่งรอบ แล้วอยากเล่นเกมไหม เตรียมเกมมาให้เล่นอยู่สองเกม
ใช่
<laughs> เฮ้ย
เล่นเกมค่ะ
นักเรียน อุตส่าห์เตรียมเกมมาให้ตั้งสองเกมแน่ เกี่ยวกับนะคะ การอ่านวันที่ ดังนั้นนักเรียนคะตั้งใจฟังดีๆนะว่าวันที่หนึ่งจนถึงสามสิบเอ็ดเนี่ย มันอ่านว่าอะไร และจากการฟังเอาไว้ไปเล่นเกม ใครเล่นเกมได้คะแนนเยอะคนนั้นเอาไปเลย เป็นคะแนนเก็บไปเลยนะคะ โอเคนะ ถ้าพร้อมแล้วเชื่อจ๋าได้เตรียมนะคะ เกี่ยวกับการไปฟัง การบอกวันที่หนึ่งถึงวันที่สามสิบเอ็ดนะคะ ว่าเราเนี่ยจะต้องอ่านว่าอะไรบ้าง แล้วมีเกมให้เล่นอยู่สองเกมด้วยกัน ถ้าเมย์พร้อมให้เมย์เริ่มได้เลยค่ะ
January, February,
February
February, March,
April
April, May, June, July, August,
September
September, October,
October
November, December.
December โอเคค่ะ clap your hands โอเคนะคะ ปรบมือให้กันกับเพื่อนเมย์ของเราด้วยอ่ะต่อไปค่ะ วันที่หนึ่งถึงวันที่สามสิบเอ็ดเราจะไปฟังการอ่านอีกหนึ่งรอบเพราะเชอร์จ๋าบอกว่าเชอร์จ๋ามีเกมให้นักเรียนได้เล่นเกี่ยวกับวันที่ด้วย ถ้าพร้อมแล้วไปฟังวิธีการอ่านหนึ่งจนถึงสามสิบเอ็ดและอย่าลืมมองของตัวเองว่าทำไมเชื่อจ๋าถึงให้เรียนวงกลมด้วยดินสอเป็นเลขหนึ่งกับยี่สิบเอ็ด วงกลมด้วยสีแดงสอง ยี่สิบสอง เอ้ยหนึ่งก็คือมีหนึ่ง ยี่สิบเอ็ด สามสิบเอ็ดวงกลมด้วยสีแดงมีสองกับยี่สิบสองวงกลมด้วยปากกาสีน้ำเงินสามกับยี่สิบสามดังนั้นไปฟังคำที่เราวงกลมนะว่าทำไมเราถึงต้องวงกลมและทำไมเขาถึงใช้ตัวเดียวกันและทำไมสิบเอ็ดเป็น ที เอช ทั้งที่เป็นเลขหนึ่ง สิบสองเป็น ที เอช ทั้งที่เป็นเลขสอง สิบสามเป็น ที เอช ทั้งที่เป็นเลขสามทำไมไม่ใช่ อาร์ ดี ทำไมไม่ใช้ เอ็น ดี และทำไมไม่ใช่ เอส ที อ่ะลองไปฟังอีกหนึ่งรอบเพื่อความเข้าใจว่า สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม เนี่ยทำไมถึงใช้แตกต่างจาก first second กับ third ไปฟังกันค่ะ
Practice the words.
First,
Second,
third,
fourth,
fifth,
sixth,
seventh,
eighth,
ninth,
tenth,
eleventh,
twelfth,
thirteenth,
fourteenth,
fifteenth,
sixteenth,
seventeenth,
eighteenth,
nineteenth,
twentieth,
twenty-first,
twenty-second,
twenty-third,
twenty-fourth,
twenty-fifth,
twenty-sixth,
twenty-seventh,
twenty-eighth,
twenty-ninth,
thirtieth.
thirty-first.
Page twenty-three. B. Ask and answer. When's your birthday?
It's on the third. It's on May third. It's on Tuesday, May third.
คำข้างล่างก็คือวิธีการตอบวันเกิดตัวเองนะคะ ได้ทั้งหมดอยู่ สาม อย่างลูก อย่างแรก is on the third ก็คือวันที่ สาม แต่เราไม่รู้เดือน ดังนั้นคือวันที่สามมามีตั้ง สิบสอง เดือน เราจะไม่สามารถเดาได้ว่าอุ้ยสามอุ้ยวันที่ สาม มาแล้ว เป็นวันเกิดของคนนี้แน่ๆ ไม่ใช่นะคะ ก็คือถ้าไม่รู้เดือนเราก็จะไม่รู้ ต่อไป is on May third อันนี้ก็คือเพิ่มเดือนเข้ามาว่า อ๋อ วันที่ สาม รู้แล้ว แต่เป็นเดือนพฤษภา แต่ทีนี้มีอีกเขาบอกเลย อ๋อ ฉันเกิดวันอังคารที่ สาม พฤษภานะคะ ทีนี้หลังจากที่เราได้ไปฟังกันเรียบร้อย เดี๋ยวเชื่อจ๋าให้นักเรียนได้ดูหน้าตาของคำที่ออกเสียงไปเมื่อสักครู่ว่า first จนถึง thirty first เนี่ยนะคะ เขาเขียนกันยังไง อ่ะ โอเคนะ first second third fourth fifth sixth seven eight nine ten eleven twelve thirteen ดู สิบเอ็ด ค่ะ eleven เลขหนึ่งนี้ไม่ได้ออกเสียง first ใช่ไหมคะ อ่ะ เพราะ สิบเอ็ด คือ e เลยคะ eleven สิบสอง twelve เลขสองนี้ไม่ได้ออกเป็น second ที่แปลว่า สอง แต่มันคือ สิบสอง twelve thirteen อันนี้เราออกเสียงเป็น สิบสาม ไม่ใช่ออกเสียงเลข สาม ตัวเดียวคือ third ดังนั้นเราใช้ th ปกติ fourteen fifteen sixteen seventeen eighteen nineteen twenty-eight twenty-first ออกเสียง first เพราะยี่สิบบวกกันหนึ่ง twenty-second เพราะยี่สิบบวกกับสอง twenty-third เพราะยี่สิบบวกกับสามเห็นไหมคะ ว่าเลขหนึ่งที่เขาใช้ st ก็ต่อเมื่อเลขหนึ่งนั้นต้องออกเสียงเป็น first เลขสองต้องออกเสียงเป็น second ที่ใช้ nd เลขสามต้องออกเสียงเป็น third ที่ใช้ rd และคำต่อไปค่ะ twenty-fourth twenty-fifth twenty-sixth twenty-seventh twenty-eighth twenty-nine thirty-eight thirty-first เห็นไหมคะ เจอคำว่า first อีกรอบ เพราะว่านะคะเดือนบางเดือนถ้าลงท้ายด้วยคมจะมีทั้งหมดอยู่ สามสิบเอ็ด วัน ดังนั้นถ้ามีคำว่า สามสิบเอ็ด คำว่า เอ็ด ก็คือ หนึ่ง ก็คือเอา สามสิบ มาบวกกับ หนึ่ง อ่ะ ทีนี้เราไปดูคำอธิบายเพิ่มเติม เขาบอกว่าสำหรับวันที่ หนึ่ง ต้องลงท้ายด้วย st จากคำว่า first สอง ต้องลงท้ายด้วย nd จาก second สาม ต้องลงท้ายด้วย rd จาก third ยี่สิบเอ็ด ต้องลงท้ายด้วย st จาก twenty-first สามสิบเอ็ด ต้องลงท้ายด้วย st จาก thirty-first ยี่สิบสอง ต้องลงท้ายด้วย nd จาก twenty-second ยี่สิบสาม ต้องลงท้ายด้วย rd จาก thirty-third เรียบร้อยแล้ว Everyone, I have a game for you, but before we play game, I have a song for you, January first. ก่อนที่เราจะไปเล่นเกม เชื่อจ๋าจะมีเพลงในหน้า ยี่สิบสาม นี้เป็นเนื้อเพลงจากในหนังสือเรียนของเราทำนองกับเนื้อร้องนะคะ อาจจะไม่ได้ไพเราะเหมือนกันกับใน YouTube ของเรา แต่เราไปฟังกันค่ะว่าเดือนเนี่ยนะคะ ทั้ง สิบสอง เดือนในหนังสือเรียนของเรา เขาสอนอะไรเราบ้าง และเป็นการเรียนรู้เดือนทั้ง สิบสอง เดือนไปด้วย ตั้งใจฟังนะ เดี๋ยวเชื่อจะเปิดให้ฟังกันก่อนที่เราจะไปเล่นเกมค่ะ
Three. C. Listen and chant. January first.
January first, February second, March third, March third, April first, May second, June third, June third, July first, August second, September third, September third, October first, November second, December third, December third.
อ่ะจบแล้วหนึ่งรอบก็คือเป็นการพูดถึงเดือนเขาบอกว่า January first ก็คือนะคะเดือนที่หนึ่ง January February second เดือนที่สองก็คือ February กุมภาพันธ์ March third March third ก็คือเดือนมีนาคมคือเดือนที่สามต่อไปเขาก็เริ่มใหม่อีก April first ก็คือเดือนที่หนึ่งเดือนเมษา May second ต่อด้วยเดือนที่สองเดือนพฤษภาตามด้วยเดือนที่สามเดือนมิถุนานะคะเขาก็จะนับไปเรื่อยๆออกต่อไปนะคะ June June เสร็จแล้ว July แต่นี่ที่เชอร์จะให้ดูเพราะว่ามันเป็นเพลงที่ใกล้จะจบแล้วเนาะ July first August second September third September third แล้วก็ตอนสุดท้าย October first November November second แล้วก็ December third December third ก็คือเป็นการไล่นะคะทั้งสามเดือนสี่รอบแล้วก็จะลงตัวพอดีทั้งสิบสองเดือนทีนี้นะคะจากที่เราได้ฟังกันเรียบร้อยแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่านักเรียนเข้าใจมากน้อยแค่ไหนเชื่อจ๋ามีเกมให้เรียนเล่นเกมแรกเป็นการโยงเส้นจับคู่นะคะตัวเลขคู่กับตัวหนังสือเพราะว่าเมื่อไหร่ที่เราเล่นบ่อยๆเห็นบ่อยๆมันจะทำให้เราเนี่ยจำได้เกี่ยวกับวันที่โดยอัตโนมัติเวลาไปเจอในข้อสอบนักเรียนจะทำได้เชื่อจ๋าจะไม่เรียกชื่อแล้วกันแต่จะขอเป็นตัวแทนให้นักเรียนได้ร่วมเล่นเกมกับ teacher จ๋าหน่อยใบ้ให้นะว่านะคะคนหนึ่งสามารถตอบได้แค่รอบเดียวเพราะว่าเรานะคะจะได้ให้เพื่อนคนอื่นช่วยตอบด้วยโอเคค่ะใครจะเป็นอาสาสมัครให้เชิดทีละคนทีละคนทีละคนดีนะอิงคะเลขแรกตัวแรก four T H อิงคิดว่าข้อนี้เชิดจ๋าจะต้องโยงเส้นไป A จนถึง J เนี่ยคือตัวไหนคะ
ตัว อี ค่ะ
ตัว E เก่งมากค่ะถูกต้องอ่ะขอบคุณนะคะสำหรับอุ้งอิงเป็นคนแรกที่มาร่วมเล่นเกมกับเราคือสี่ใช้คำว่า force ถูกต้องค่ะ เก้าค่ะ
ผมเองครับ
ยาหยีค่ะอ่ะยาหยียกมือก่อนนะลูกนะ ยาหยีค่ะ ข้อที่เก้าเอ้ยไม่ใช่ข้อที่เก้าลูก วันที่เก้ายาหยีจะให้เชอจ๋าโยงไปตัวอะไรคะ
เอ่อ ข้อ F ค่ะ
ขอบคุณค่ะ ถูกต้องเก่งมากเลยค่ะ อ่ะ โอเค ใครจะเป็นคนต่อไปร่วมสนุกนะ ไหนไหนก่อน แล้วตามด้วยขิงนะลูกนะไหนครับ
B ครับ
วันที่เจ็ดครับ ไหนใช้อะไรลูก
B ครับ
B คือ seven ถูกต้องขอบคุณค่ะ ต่อไปขิงค่ะ อุรัสยา วันที่สอง N D โอ้โหนักเรียนคะ ถ้าบางคนเนี่ยสังเกตดีๆ คำเขาจะลงท้ายกันอยู่แล้วไงลูกที่เจ้าจ๋าเคยสอน ขิงคะ ข้อสองขิงเอาอะไรนะ วันที่สอง
J หรือเปล่าคะ
J Are you sure? ดูดีๆ ขิง ดูคำลงท้ายดีๆ A B C D E F G H I J ข้อไหนนะ
A เหรอคะ
วันที่สองนะขิง
ผมขอตอบค่ะ
อ่า กิษณัทขอช่วยขิงตอบ โอเคค่ะขอบคุณ
G ครับ G
ตัว G เพราะว่าอะไรรู้ไหมลูก เพราะว่าสองคือ sec อะไร second และคำลงท้ายก็คือ N อะไรคะ
N D ครับ
N D ต่อไปไข่นะ
วันที่หกครับ
พักที่มาค่ะ วันที่หกค่ะ
C ค่ะ
C ออกเสียงเป็น six six ถูกต้องค่ะ ต่อไปสามค่ะ วันที่สามค่ะ ใครจะช่วยเชื่อจ๋าตอบบ้าง อ่ะ
I ค่ะ I
อ่า โอเค พิมพ์ชนกมาแล้วนะคะ พิมพ์ชนกตอบ I เนื่องด้วยวันที่สามออกเสียงเป็น third ขอบคุณค่ะ ต่อไปวันที่สิบ สุดารัตน์ค่ะ สุดารัตน์ค่ะ วันที่สิบ
J ค่ะ
J tenth นั่นเองนะคะ ออกเสียงตรงตัวเลย tenth tenth วันที่แปด
H ค่ะ
H
H ค่ะ
ตัว H นะคะ H
ตัว H
อ่า ตัว H ก็คือออกเสียงเป็น H แปด และสุดท้ายออกเสียง
A ครับ
A
A ตัว A ค่ะ A
ออกเสียงใครออกเสียงให้เชื่อจ๋าฟังได้ว่าออกเสียงเป็น
ค่ะ
five หรือออกเสียงเป็น fifth
Fifth
ออกเสียงเป็น fifth เก่งมากค่ะอ่ะ
Fifth ค่ะ Fifth Fifth
เก่งมากๆเลย อ่ะ ต่อไปเราไปร่วมสนุกกับเกมที่สองในการวงกลมหาคำศัพท์ อ่ะแล้วข้อต่อไปล่ะหนึ่ง
สามครับ
สามเห็นไหมล่ะนักเรียนเริ่มจับได้แล้วสาม
สามค่ะ
first first ถูกต้องเก่งมากค่ะแล้วข้อต่อไปล่ะ
หนึ่งครับ หนึ่งค่ะ
ค่ะ
ทำไมตอบหนึ่งอ่าเก่งมากก็เพราะว่าข้อนี้เลขหกคือออกเสียงเป็น
หนึ่ง
six นั่นเองนะคะนักเรียนคะยิ่งตอบนักเรียนยิ่งเก่งจำได้นะแล้ววันที่สามล่ะคะ
สองครับ
สองโอ้โหเริ่มเก่งแล้วเห็นไหมล่ะบอกแล้วว่าถ้าเราเนี่ยนะคะฝึกตอบแล้วเริ่มสังเกตคำที่มันอยู่ข้างหลังเลขที่เราจะรู้ทันทีเลยต่อไปเก้าค่ะ
สามครับ
โอ้โหสามเก่งมากโอ้โหถูกหมดเลยนะเนี่ยทำไมนักเรียนเก่งจังเลยถูกหมดทุกข้อเลยต่อไปเจ็ดค่ะ
สองครับสองค่ะ
สองเหรอโอเคสองอือหือเก่งอ่ะทำไมเก่งกันแบบนี้แล้ววันที่สองล่ะ
หนึ่งครับ
โอ้โห
หนึ่ง
หนึ่งถูกต้องค่ะเก่งมากอ่ะและวันที่สิบอะไรนะ
หนึ่งครับหนึ่งค่ะ
โอ้โห ตอบได้เร็วมากเลยโดยไม่ต้องนี่เลยและข้อสุดท้าย
สามครับสาม
สามโอเคเก่งมากๆเลยนะคะถือว่านักเรียนเนี่ยเริ่มรู้แล้วว่าวันที่กับตัวหนังสือตัวข้างหลังวันที่ก็คือเป็นตัวย่อตัวข้างหลังสองตัวคือที่มันออกเสียงกับวันที่นั้นถูกต้องค่ะอ่ะทีนี้เมื่อเราได้ทบทวนทั้งนะคะเดือนทั้งสิบสองเดือนกันไปแล้วและการบอกการอ่านวันที่ทั้งวันที่หนึ่งจนถึงสามสิบเอ็ดเรียบร้อยแล้วชาจ๋านะคะจะมีการบ้านให้นักเรียนได้ทำแต่ถ้าเราทำในชั่วโมงก็จะไม่ใช่การบ้านนักเรียนก็จะเก่งมากๆเลยทำเสร็จในชั่วโมงนักเรียนเปิดดูในหน้ายี่สิบเอ็ดของตัวเองยี่สิบเอ็ดของเราในส่วนของ C เขาแค่บอกว่าให้นักเรียนเติมวันที่ที่ขาดหายไปและอย่าลืมนำคำนะคะที่วันที่เติมคำข้างหลังด้วยนะคะว่าเลขที่ที่หายไปนั้นมันจะต้องใช้คำว่าอะไรมีทั้งหมดอยู่แปดข้อส่วนในข้อ D นั้นเชอจ๋ามีคำตอบอยู่ในช่องสี่เหลี่ยมคือ June twenty-second นักเรียนรู้จะรู้ได้ยังไงว่าเอานี้มาตอบไหนให้นักเรียนดูปฏิทินทั้งสามคนว่าปฏิทินคนไหนจะตอบวันที่ยี่สิบสองปฏิทินของใครจะตอบวันที่หนึ่งและปฏิทินของใครจะตอบวันที่ยี่สิบเจ็ดและอีกหนึ่งคำถามคือ your birthday เกี่ยวกับวันเกิดมันจะต้องไปเติมที่ใครเชอจ๋าให้เวลาในการทำสิบนาทีจับเวลา เริ่มค่ะ โอเคค่ะ จากการที่ชาจ๋าได้ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในหน้า ยี่สิบเอ็ด บางคนเสร็จแล้ว บางคนยังไม่เสร็จก็ไม่เป็นไรนะคะ คนที่ไม่เสร็จนักเรียนอาจจะทำเฉลยไปพร้อมๆกันกับ teacher จ๋า แต่สำหรับคนที่เสร็จแล้วให้นักเรียนนะคะ ใช้ดินสอติ๊กถูกช่องที่ให้เติมคำให้เชอจ๋าด้วยนะ อ่ะโอเค เรามาเฉลยกันอีกหนึ่งรอบ วันที่สะวันที่ไอ้ข้อที่สองข้อที่สามแล้วก็อะไรนะลูกที่นักเรียนตอบพี่เชอจ๋าเมื่อสักครู่นี้ สี่ ที เอช กับอะไรนะคะ
หกที
หกที
เอชค่ะ
เอชเก่งมาก วันที่เอ้ยข้อที่สามล่ะ ยี่สิบ เสร็จแล้ววันที่เท่าไหร่คะลูก
ยี่สิบเอ็ด เอช ที กับยี่สิบสอง เอ็น ดีค่ะ
โอ้โห ยี่สิบเอ็ด เอส ที กับ ยี่สิบสอง เอ็น ดี เก่งมาก แล้วข้อสี่ล่ะ ก่อนจะมาถึง สามสิบ กับ สามสิบเอ็ด ด้านหน้าทั้งสองวันที่คือ
ยี่สิบแปด ที เอช ยี่สิบเก้า ที เอช
โอ้โห คนที่ตอบนี่เก่งมากๆเลยนะ teacher จ๋าต้องยกนิ้วให้เลย ใครช่วยกันตอบช่วยได้นะ ข้อห้าค่ะ วันที่ห้า
หก ที เอช แปด ที เอชค่ะ
โอ้โห ว่าข้อที่หกค่ะ
หนึ่ง เอส ที สาม อาร์ ดี ค่ะ
โอ้ยังไม่มีใครตอบผิดเลยอะ เห็นไหม พอเราร้องเพลงบ่อยๆ ฟังบ่อยๆ เล่นเกมบ่อยๆ มันก็จะช่วยให้เราเนี่ยรู้ทันทีว่าหนึ่งต้องเป็น เอส ที และสามต้องเป็น อาร์ ดี แล้วข้อเจ็ดล่ะลูก
สิบห้า
สิบห้า ที เอช สิบแปด ที เอชค่ะ
โอ้โห และข้อแปดข้อสุดท้ายเลย สองตัวสุดท้าย
ยี่สิบหกที เอช กับยี่สิบเจ็ดที
หกทีเอช
เอชครับ
กับยี่สิบเจ็ดที
โอเค
เอช ค่ะ
เก่งมาก ทีนี้เรามาดูส่วนของข้อ D บ้าง มันมีคำตอบคือ June twenty-second the first Friday June twenty-seventh กับ your birthday number one when is your birthday นักเรียนคิดว่าคนแรกจะเอาคำตอบไหนมาเติมคะ
คำตอบที่หนึ่งครับคำตอบที่หนึ่งครับ
ตอบที่หนึ่งค่ะ
คำตอบที่หนึ่งก็คือ it's on June twenty-second เก่งมาก ต่อไป number two when's your birthday it's on
คำตอบที่สามครับคำตอบที่สาม
คำตอบที่สามก็คือ
ค่ะ
Friday June twenty-seventh และข้อสุดท้ายมีคำตอบ
คำตอบที่สี่กับคำตอบที่สองครับ
โอ้โหคำตอบที่สี่คือเป็นประโยคคำถาม
คำตอบที่สี่กับคำตอบที่สองค่ะ
When's your birthday กับ it's on the Fifth ถูกต้องค่ะ เก่งมากๆ ใครที่ตอบถูกอย่าลืมติ๊กคำตอบให้เชอร์จ๋าตามช่องที่เราตอบด้วยเป็นเครื่องหมายถูก
ติ๊กเรียบร้อยแล้วครับ
แต่ โอ้โห เก่งมากๆเลยครับ แต่ถ้าใครนะคะที
ครูครั่บเข้าใจครับเสร็จแล้วครับ
ครับ โอ้โห โดม รอบนี้โดมเก่งมาก โดมเร็วมากนะคะ ออฟซ่าล่ะลูก ออฟซ่า ออฟซ่าครับ ออฟซ่าเสร็จหรือยังลูก
หนูเปิดกล้องไม่ได้ครับ
อ๋อ เปิดกล้องไม่ได้ไม่เป็นไรครับ ออฟซ่าครับ ให้ออฟซ่าถ่ายรูปหน้านี้ไว้แล้วออฟซ่าค่อยไปทำนะครับ ไม่เป็นไรลูกไม่ต้องเปิดกล้องก็ได้ครับ ให้ออฟซ่าถ่ายรูปหน้านี้ไว้
ครับ
แล้วให้ออฟซ่าไปนั่งทำในหน้า ยี่สิบเอ็ด ให้เสร็จไม่เป็นไรครับ โอเค ออฟซ่าเรียบร้อยหรือยังลูกถ่ายให้เชื่อจ๋ายัง
เรียบร้อยแล้ว
โอเค เรียบร้อยแล้ว ดังนั้นดูจากเวลาแล้ว
เราค่ะ
เรานะคะหมดเวลาและเราจะไปพักทานข้าวกันให้อร่อย
เรา
ดังนั้นนะคะ โอ้โห วันแต่ละวันเนี่ยเร็วเหลือเกินหมดไปแล้วช่วงเช้า นักเรียนก็จะได้เรียนในช่วงบ่ายกันอีกแล้ว วันวันหนึ่งช่างเร็วเหลือเกินนะคะ เอาไว้เจอกันในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ see you bye ไว้เจอกันค่ะ Thank you teacher จ๋าย่า bye bye
Thank you
Bye.